เป็นผู้ใหญ่
อ่า
ที่อยู่เบื้องหลัง
อ่าอ่า
ค่ะ
ที่ให้ไลฟ์ ให้ข้อมูลต่างๆ
อ่าอ่า
ซึ่งเราก็ ไม่ค่อยสบายใจ
อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้อยู่เบื้องหลังตรงนั้นเลย
อ่า
แค่เป็นผู้ใหญ่ที่เขากล่าวอ้าง รวมถึงการให้ข้อมูลที่บอกเล่ากันเฉย
อ่า
อืม
อ่า
ๆแค่นั้น
ผมผมถามมันมีจุดหนึ่งที่เขาบอกว่า ผู้ใหญ่เนี่ยฝากเนี่ยมาเตือนกันจอมพลังเดี๋ยวกันจอมพลังช่วยแล้วจะเสียเอง
อ่ะ
อืม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
ไม่เคย เพราะชมด้วยซ้ำเพราะรู้แต่วินาทีแรกว่าแล้วว่ากันลงมาช่วย
อืม
พอรู้ว่ากันลงมาช่วยเรารู้แล้ว
ค่ะ
อ่า
เราไม่เข้ายุ่งเลย เราแค่ดูห่างๆเท่านั้นเอง
ไม่เคยไปบอกให้เขาแบบต้องมาเตือนกันจอมพลังต้องอะไรเคยไม่เคยบอก
เตือนเพื่ออะไรล่ะเราต้องถามก่อน เพราะว่า
อันนี้ผมถามผมถามพี่ไงจะได้รู้ไงว่าเตือนไม่เคยไหม
ไม่ ไม่จำเป็นต้องเตือน
อ่า
เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าการทำอะไร
อ่า
แล้วเราเองเป็นผู้ใหญ่พอเนาะเราก็อายุระดับนี้ละ
อ่า
มันก็เลยมีความเฮ้ยเราก็ต้องการแสดงตัวเองนะว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดพอมาเห็นคลิป เฮ้ยมันมันมันมากนะเรายังตกใจเลย
อ่า
ยังตกใจเลยและสิ่งที่อยากจะบอกอีกอันหนึ่งคือ
อ่า
เขาพยายามชวนเข้าไลฟ์
ชวนเข้าไลฟ์
ในวันที่ยี่สิบหก
อ
และขอคิวส่วนตัวอีก
ืม
วันรุ่งขึ้น
อืม
คือวันนั้นน่ะเขาไลฟ์กี่โมงที่เขาไลฟ์อ่ะ
อ่าน่าจะดึกแล้วจำเวลาไม่ได้เนาะ
ยี่สิบหกกลางคืนอ่ะ
อ่าวันที่ยี่สิบหกกลางคืน
ยี่สิบหกกลางคืน
วันที่แบงค์เสียแล้วก็มีข้อความเข้ามาหาเนาะเดี๋ยวดูข้อความได้เลยบอกว่า
อืม
ขอให้เข้าไลฟ์หน่อย
อา
เราก็มีความรู้สึกเฮ้ยมันมันอย่ามายุ่งเลยกับฉันดีกว่า
อืม
อ่าก็ตอบปฏิเสธไปแล้วหลังจากนั้นจบไลฟ์นั้น
อืม
ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรจนกระทั่งวันรุ่งขึ้นเนาะเราเห็นข่าวเฮ้ยทำไมแรงอ่ะ
อืม
มันมันเป็นข้อมูลที่บิดเบือนล่ะทำไมเป็นข้อมูลที่แบบนี้อ่ะ
อ่า
ก็ไม่ค่อยสบายใจแล้ว
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ขอคิวมาอีกบอกว่า ขอคิวสามทุ่ม
อืม
ขออีกวันหนึ่ง
อืม
ยี่สิบเจ็ด
จะชวนเข้าไลฟ์อีกก็เลยบอกเฮ้ยเรื่องนี้พี่ไม่ยุ่งนะ
ไอ้ที่เขาพูดถึงผมอ่ะวันไหนพี่ที่เขาเตือนผมอ่ะ
ยี่หกยี่หก
ยี่สิบหก
ยี่
ยี่สิบหก
ก็คือคืนนั้นเลย
หกยี่หกวันที่แบงค์เสียเลย
อืม
วันวันแบงค์เสียยี่สิบ ถ้าถ้าจะถ้าจะไม่เป็นมันเป็นข้ามวันเนาะอ่าที่ที่เล่าให้ฟังว่าแบงค์โทรหา
อ่า อ่า
พี่อะตอนเที่ยงคืนยี่สิบแปดนาทีอะ
อ่า อ่า
แค่นั้นเองแล้วเสร็จเสร็จจากนั้นเนี่ยเช้าวันรุ่งขึ้นก็ที่เอาศพมา มาที่ที่วัดน่าจะ
อืม
อืม
เป็นคืนนั้น ที่ไลฟ์
อืม
สรุปที่เขาบอกว่า อ้างผู้ใหญ่ฝากไปบอก ผู้ใหญ่ฝากไปบอกเนี่ย ไม่ได้ฝากอะไรเลย
ฝาก จะฝากอะไรเราต้องถามก่อน
อืม
เราเราแค่เล่าเรื่องราวของข้อมูลเชิงบอกเล่าเฉยๆว่าข้อมูลอย่างนี้ที่คุยกับแบงค์เป็นแบบนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นการไปทำร้ายการไปพูด คุณต้องทำเองในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่ในวงการอินฟูเนาะเราก็
ค่ะ
อืม
รู้อยู่แล้วว่าอะไรขาวอะไรดำอะไรเทาอะไรสมควรจะพูดเพราะฉะนั้น
อ๋อ
อย่าเอาอย่าเอาผมไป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 เกี่ยวข้อง เออ
อ่า
อืม คือ ไอ้จุดที่เขาบอกว่าฝากข้อมูลมาเนี่ย มีฝากข้อมูลมาไหมว่าเฮ้ยกันจอมพลังจะไปเปิดรับบริจาคนู่นนี่นั่นเนี่ยมีฝากข้อมูลส่วนนี้มาไหม
ณวันที่ยี่สิบหกอ่ะคุณกันยังไม่ได้พูดอะไรเลยถูกไหมแค่ไปดูงานยก
อ่า
อืม
เอาเอาเอาศพกลับมาแค่นั้นเพราะนั้นไม่มีใครรู้อยู่แล้ว
อ่า
บริจาคไม่บริจาคเนี่ยเราไม่ได้สนใจประเด็นคือข้อมูลมันคืออะไรก่อนข้อมูลมันคือแบงค์เสียแบงค์โทรหาเที่ยงคืนยี่สิบยี่สิบแปดนาที
อืม
อืม
แบงค์อยู่กับยายแบงค์เลี้ยงดูยายยายอยู่หมู่บ้านเอื้ออาทรตอนนั้นเข้าใจว่าตรงนั้นคือหมู่บ้านเอื้ออาทร
อืม
คุณจีเนี่ยเคยไปหายายเคยคุยกับแบงค์รู้ว่าเขาไปเช่าอยู่ข้างนอกแบงค์เลี้ยงดูยายให้เงินยายจะเข้ามาหายายสี่วันบ้างเจ็ดวันบ้างแล้วแต่งานแบงค์นี่คือข้อมูลที่เราถ่ายทอดเข้าไปแบงค์ขายพวงมาลัยแบงค์ขายดีนะอ่าแล้วก็บอกว่าแบงค์น่าจะมีเงินอยู่ประมาณแปดแสนอันนี้พูดให้เพื่อที่จะให้ช่วยเช็คกันหน่อย
อืม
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 เออเพราะว่าคาดการคำนวณความน่าจะเป็นที่เล่าสู่กันฟังกับแบงค์เนี่ยมีความน่าจะเป็นนี่คือข้อมูลฐานข้อมูลแค่นี้
อืม
อืม
นอกนั้นไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง
แต่แต่วันนี้เจอไหมแปดแสน
ยังไม่รู้ยังไม่รู้เลย
อ่า
ยังยังไม่ได้รับรู้เลย
อ่าแล้วแล้วข้อมูลที่พี่ได้มานี่ได้มาจากไหนคะ
อ่า
จากแบงค์โดยตรง
จากแบงก์
จากแบงค์พูดกัน
อืม
อ่า
แบงค์พี่อาจจะโม้ใช่ไหมพี่
อ่าอ่าคือเราเราเรารู้พื้นฐานน้องเขาอยู่แล้ว
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเช็คอะไรเราก็ต้องพยายามหนึ่งไปหาข้อมูล
อืม
ไปที่บ้านไปหายายไปถามยาย
แต่แต่เรามีการบอกให้มันไปไปพูดในไลฟ์อย่างนั้นไหมว่าแบบอย่างนั้นอ่ะ
เพื่อต้องถามงี้ก่อน
แต่ผมผมถามไงพี่ไม่ไม่มีฮะ
ไม่มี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 
เออ
ไม่มี
แล้วที่แบงค์เขาว่าแล้วแล้วที่อ่าพี่อินฟูคนนั้นอ่ะเขาว่าเขาว่าตัวแบงค์ตัวยายตอแหลอะไรพวกเนี้ย
อืม โอ้โห
ไม่ไม่มีไม่ได้ฝากบอกเขาพูดของเขาเองหรืออะไร
แรง แรงแรงไปไหม
อ๋อไม่ค่ะพอดีเห็นในข่าวเหมือนกัน
อ่าอ่าได้ยิน
อ่าอ่า
อ๋อเห็นในข่าวเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ่าอ่ารู้สึกยังไงอ่ะพี่ฟังคำนี้แล้วรู้สึกไง
เห็นคลิป แรง
อ่า
แล้วพี่เป็นคนที่แอนตี้อินฟูสายเทาสายดำอยู่แล้วเนาะ
อ่า
อืม
อ่าเพราะจะบอกแบงค์เสมอว่าเจ้าจงหลุดออกมาจากสายพวกนั้นเถอะมาอยู่สายสีขาวเหอะเดี๋ยวพวกพี่ดูแลช่วยกันเองเพราะฉะนั้นไม่มีอยู่แล้ว
อ่า อ่ะ อ่า
ไอ้คำพวกนี้มันเป็น
สมควรไหมไอ้คำพวกนี้พี่รู้สึกว่าสมควรพูดไหมอินฟูบางนาเนี่ย
อย่าบอกสมควรไม่สมควรเลยมันอยู่ที่สำนึกอะอ่ะตรงๆนะ
อ่า
อืม
อ่า
เราโตแล้วเราแก่แล้วเราอายุระดับนี้แล้ว
อ่า
ค่ะ
เราไม่ใช่ด่ากันในภาษาคนสองคนที่ไหนล่ะแต่นี่มันพูดออกสื่อพูดออกไลฟ์
อ่า อ่าใช่ไหม
แล้วที่พี่มานี่เขาให้ให้พี่มาติดต่อหรือว่าพี่มาแสดงตัวคะ
ไม่เกี่ยวกัน ไม่ได้เกี่ยวกันแสดงตัวเองครับ
หลังเกิดเรื่องเขาทักหาพี่ไหมเออ
ทัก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 พยายามพูดมาคุยตลอดแล้วล่าสุดก็เพิ่งทักมาเมื่อวานทักมาเหมือนกันว่า
ว่า
ขอบคุณนะที่เอาเรื่องนี้มาให้เป็นประเด็นที่สอนเอ้ามันเหมือนว่าเราไง
เป็นประเด็นที่สอง
เป็นประเด็นที่มาสอนเรา
เป็นประเด็นที่มาสอน
ให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น
อ่ะ
ผมไม่เข้าใจอ่ะความหมายคืออะไร
คือหมายความอันนี้โดยส่วนตัวเนาะไม่แน่ใจว่าเป็นการพูดจริงใจหรือว่าเป็นการประชดประชันไหม ขอบคุณมากมายที่เอาเรื่องนี้มาให้เกิดเป็นประเด็นเป็นครู
อืม
อ๋อเหมือนเอาเอาข้อมูลที่พี่ให้ไปเนี่ยให้เขาเอาไปพูดอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า อ่า
อืม
ซึ่งซึ่งก็แค่มีความรู้สึกว่าอ่ะว่าเราหรือเปล่าเราไม่รู้ แต่สิ่งที่ติดต่อทางคุณกันทีมคุณกันเนี่ยติดต่อเอง
ค่ะ
โดยขอผ่านนักข่าวไปบอกเฮ้ยไม่สบายใจกับข่าวที่เกิดขึ้นว่าทำไมถึงมาอ้างผู้ใหญ่มาอ้างเราว่า
อ่า
แล้วผู้ใหญ่นอกจากพี่เนี่ยมีคนอื่นเป็นผู้ใหญ่ของเขาอีกไหมที่เขาอ้างเนี่ยไอ้ผู้ใหญ่เนี่ยมีพี่คนเดียวไหมคะ
เราให้พูด ไม่รู้ เพราะว่าเวลาเขาคุยงานเนี่ยเขาก็มีมีคำว่าผู้ใหญ่หลายหลายคนเนาะแต่คำว่าผู้ใหญ่เราก็ไม่รู้ว่าใคร
เออ ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่คือใครอ่ะ
อ่า
ผู้ใหญ่บ้านเหรอ
อืม
แต่คราวนี้พอมาพูดเรื่องน้องแบงค์เนี่ยซึ่งเราเองเนี่ยมันคือผู้ใหญ่ของแบงค์จริงๆที่เราได้รู้จักแบงค์จริง
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเราไหม
อืม
ทำไมมาโยนเราอย่างเงี้ย
เขาพูดเขาพูดในข่าวเขาพูดชื่อพี่เลยผมจำได้ผมดูอมรินทร์อยู่
อืม
ต้องบอกเลยว่าเป็นชื่อพี่เลยอยู่
อืม
ค่ะ
เบื้องหลังส่งข้อมูลมาให้ทั้งหมดเป็นคนเอามาพูด
อืม
ถูกป่ะซึ่งซึ่งเขาพูดอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงว่าเนี่ยเราเนี่ยสุดท้ายเป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ย
อืม
อย่างที่บอกแหละข้อมูลคือข้อมูลก่อนนะการคุณเอาข้อมูลเราไปเสริมแต่งปั้นเติมแต่งอันนี้มันเรื่องของคุณแล้วมันคือสันดานมันคือสิ่งที่คุณทำเองแล้วอย่าเอามาอ้างซึ่งเกลียดมากตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการอินฟลูมาน่ะเราเจอคำนี้เยอะเลยเอาเราไปอ้างเนี่ยเป็นฐานข้อมูลเดียวดีๆนี่แหละแต่เอาไปแต่งเติมเพิ่มจน
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
อืม
ทำให้คนอื่นเสียหายไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
สิ่งที่เขาพูดเนี่ยเหมือนเขาบวกโอเวอร์ไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โออะนักข่าวรู้เนาะฐานข้อมูลเรามีแค่บอกว่าแบงค์อยู่เท่าไหร่จูนเงินแบงค์ให้ทีนึงแบงค์อยู่กับยายแบงค์ไปหา
อ่า อ่า อ่า
อืม
ยายมีฐานข้อมูลอยู่แค่สามสี่ชุด
อ่า
อ๋อแค่นั้น
แค่นั้นนี่คือฐานข้อมูลแค่นั้นก่อน
ค่ะ
แล้วนอกนั้นคุณไปแต่งเติมด้วยคำว่าตอแหลอย่างเงี้ยแรง
อืม
อืม
รับบริจาค
อ่า
แรง
อ่า
อะไรหลายๆอย่างแรงก็เลยมีความรู้สึกโอ้โหถ้าเกิดอยากออกเองถ้าอยากว่ากันเอง
ค่ะ อืม
ไม่ได้ยากไหมถ้าจะติดต่อกัน
อืม อืม
ถูกไหมแต่ถามว่าถ้าอยากดังลองไปดูในสื่อโซเชียลสิคนนี้ไม่ได้เป็นอินฟลูคนนี้ไม่ได้มีช่องอะไรเลยเพราะนั้นความอยากดังไม่น่าจะมี
อ่า อ่า เขาเคยติดต่อบอกพี่ว่าจะมาที่วัดไหม
อืม
เอ่อไม่เคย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 
เคยจะมาหาผมไหมเคยติดต่อ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
เหรอไม่
เขา
เคยบอกด้วย
เขาบอกแค่ว่าเขาบอกแค่ว่าอยากจะมาแต่กลัว
อยากจะมาหาผม
แต่กลัว
กลัวอะไรอ่ะ
ใช่ไหมติดต่อว่าอยากจะมาใช่ไหม
อ่ะ ไม่ได้ติดต่อบอกบอกบอก
บอกว่าบอกว่าอยากจะมา
บอกจะมาเขาถามพี่ว่าพี่มางานไหมบอกเฮ้ยพี่ก็ต้องไปสิ
อ่า
อืม
พี่ไม่ไปได้ไงล่ะอ่ะ
อ่า อ่า
แค่นั้นเอง
อืม
กลัวอะไร
อืม
ถ้าพูดพูดจริงพูดถูกต้องกลัวอะไร
กลัว เอฟ ซี มั้ง
อ่า
<laughs> กลัวหลายๆอย่างมั้ง
เออพูดถึงเอฟซี แล้วมันมันเกี่ยวอะไรกับ เอฟ ซี ผมอะที่เวลาเขาไลฟ์สดแล้วคนไปว่าเขาผมถามในมุมมองพี่ที่บอกว่าผมถ้าผมควบคุม
เออ
เอฟ ซี พวกนี้ไม่ได้ผมต้องเลิกช่วยสังคมนี่มันเกี่ยวกับผมไหม
อืม
อืม
อ่าในมุมที่พี่บอกว่าพี่เป็นเนี่ยแบบคนรู้จักเยอะพี่มันเกี่ยวกับผมไหม
ไม่เกี่ยวกับคุยกันเลย
เออ คือผมยังผมยังงงว่าตรรกะเขาเป็นอะไรแล้วแล้วพี่ไปเจอเขาได้ไง
งี้ก่อนรู้จักกันมาสองเดือนเอง
สองเดือน
สองเดือน
สองเดือนนะย้ำนะคะสองเดือนนะรู้จักผ่านทางงานทั่วๆไป
โอ้โห
แล้วเขาอ่ะกำลังจะจัดงานงานหนึ่งแล้วจะเชิญอินฟูที่มีชื่อเสียง
อ่า
อ่าเจ้าของงาน event organize คนนั้นก็ติดต่อมาทางพี่จีว่าพี่จีช่วยเชิญอินฟูคนนี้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 หน่อยเพราะพี่จีเป็นผู้ใหญ่ที่จีสามารถ
อ่า
อืม
น่าน่าจะเชิญได้
อ่าอ่า
เราก็เชิญอินฟูให้นี่คือสิ่งที่เราเจอกัน
อืม
อ่า
เพิ่งรู้จักมาได้สองเดือน
อ่า
แล้วหลังจากสองเดือนเนี้ยก่อนหน้าแบงค์น่ะที่เรามายังทำงานต่อเจอกันอยู่คุยกันอยู่เพราะยังมีเรื่องติดค้างเรื่องอีเวนต์อยู่เรื่องหนึ่ง
อืม
อ่า
ขออนุญาตไม่พูด
อืม
อ่า
<laughs> ยังมีติดค้างที่ไม่เคลียร์กับอินฟูอยู่
อ่า
อืม
ซึ่งเราเป็นคนผู้ใหญ่ในวงการถ้าเรื่องนี้ไม่เคลียร์เราไม่จบไง
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็มาเกิดเป็นประเด็นของน้องแบงค์ขึ้น
อืม
ที่วันนี้น้องอินฟูเขาโดนฟ้องที่ อืม ยังไงบ้างคะวันนี้ก็คือวันเนี้ยค่ะ
ถามได้นะนั่งถามเลยนะ
วันเนี้ยแจ้งความแน่นอน
จัดการเลยครับดำเนินการตามตาม
อ่า ไม่ได้ปกป้องไม่ได้อะไรนะ
ใช่
พี่ครับมีคำถามครับตอนนี้มีคนดูเยอะมากๆถามเข้ามาในช่องแชทสดนะครับว่า
อืม ครับ
พี่เป็นใครมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงกับอินฟูคนนี้ แล้วที่พี่บอกว่ารู้จักกันมาสองเดือนเนี่ย
อืม
ทำงานอะไรร่วมกันหรือเปล่า
อ๋อเฉพาะอินฟูคนนี้นะ
ครับ
อินฟูคนนี้รู้จักผ่านทางงานอีเวนต์ต่างๆก่อนเนาะ
อืม
เอ่อพี่จีไม่ได้รู้จักเขาเป็นทางการนะครับแต่เขาอาจจะรู้จักพี่อยู่เพราะพี่ไปงานเปิดตัวอะไรต่างๆจนกระทั่งสองเดือนที่ผ่านมามันมีงานจัดงานมอบรางวัลขึ้นมารางรางวัลหนึ่ง
อืม
นะจัดมาเมื่อเดือนตุลาคมกับพฤศจิกายนเพราะฉะนั้นคนที่ทำอีเวนต์เนี่ยเขาก็ติดต่อมาทางพี่จีว่าอยากจะให้พี่จีเชิญอินฟลูเอนเซอร์หน่อย
อืม
คนนี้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 ที่มีชื่อชื่อเสียงมาร่วมในงานนี้อ่าพี่จีก็ก็เชิญให้ครับเชิญให้อ่าก็เป็นอินฟลูที่มีชื่อเสียงอยู่นะ
อืม
แล้ว
ครับ
เออแล้วแล้วพี่จีมีความสำคัญยังไงครับถึงได้มีการไปเชิญอินฟูมาได้
อ๋อต้องเท้าความพี่จีอยู่ในวงการอินฟูมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะช่วยดูแลอินฟูบ้างช่วยประสานงานข้อมูลบ้างให้ความปรึกษากับวงการอินฟูก็เลยเป็นที่มาที่ใช้คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของวงการอินฟูเท่านั้นเองครับ
ก็แสดงว่าคนในวงการอินฟูเนี่ยรู้จักพี่จีเป็นอย่างดีเลย
รู้จักในระดับหนึ่งดีกว่าเพราะว่าอินฟูในเมืองไทยมันเยอะรู้จักในระดับหนึ่ง
ฟูประเภทไหนครับ
อินฟูเอาเป็นว่าทุกกลุ่มดีกว่าที่เป็นเชิงสายขาวนะครับสายขาวหมายถึงการทำธุรกิจที่ถูกต้องไลฟ์ที่ถูกต้อง
อืม
ขายของที่ถูกต้องสายขาวต่างๆจะเป็นสายกินสายเที่ยวสายทำอาหารก็มีอยู่ที่รู้จักกัน
แต่ว่าพี่ไม่ได้อยู่เบื้องหน้าพี่อยู่เบื้องหลัง
อืม
ใช่ใช่ครับที่อยู่เบื้องหลังครับเบื้องหลัง
อืมคือยืนยันนะไม่ได้เป็นคนอยู่เบื้องหลังมาหาผมนะที่
นะฮะลองเช็คโปรไฟล์เอ้ยลองลองเช็คประวัติการรู้จักกับเขาก็ได้ครับ
อืม
เฮ้ยผมขอดูแชทหน่อยดิที่เขาทักหาพี่อ่ะพี่ส่งแชทให้ผมดูหน่อยดิ
ว่าเรา อ่า ได้ เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่ง
ดูหน่อยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมมาดูเลยก็ได้เนี่ย
อยากดูเหมือนกันค่ะ
อ่าอยากอยากดูเนาะอ่า อ่า เดี๋ยวให้ให้ทนายดูเนาะ อ่า เจออฟนะฮะ นี่เจออฟ โอ้ยโทษโทษขออนุญาตเออ
อ่า
ไม่เปิดชื่อนะ อ่า
ค่ะ
วันแรกนะฮะ
ค่ะสิบเจ็ดพฤศจิกายน
อ่า ก็คือเชิญอินฟูมา ก็
อ่าค่ะ
คนนี้ก็ส่งรูปมาให้นะครับ หลังจากนั้นเวลาไปงานเจอกันก็เขาก็จะส่งรูปมาให้ครับ แล้วหลังจากนั้น ก็เริ่มมีการโทรคุยขอปรึกษา
ค่ะ
อ่า เห็นไหมฮะ นี่คือยี่สิบสองธันวานะ
อืม
เพิ่งคุยกัน
ซึ่งคุยกัน
อ่า แล้วก็โทรคุยปรึกษาหารือครับ อ่า เขาก็ถามมาพี่จีรู้จักคนนู้นคนนี้ไหมที่มาในงานไหนติดต่อคนนี้ได้ไหมกำลังประสานให้ครับ อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็คุยกับคุณคนนี้นอนหรือยังอ่ะก็โทรเขาก็โทรมาจนกระทั่ง เอ่อ วันที่ยี่สิบหกนะครับ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาขอหลักฐานในเรื่องของของเบอร์แบงค์จริงไหมที่โทรหาคุณตอนเที่ยงคืนครึ่งก็ส่งให้ดู แล้วก็อ่าเช็คให้ดูว่าเฮ้ยแบงค์ก็เคยลงรูปพี่จริงนะอ่า คือเป็นการยืนยันว่ารู้จักกับแบงค์จริง อ่า เสร็จปุ๊บก็ไม่มีอะไรครับ ก็โทรมา เห็นไหมฮะ นี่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 ณวันที่ไลฟ์เขาบอกให้พี่จีโทรหาเบอร์นี้หน่อย
พี่จีโทรหาเบอร์นี้หน่อย
อืมอืม
ซึ่งเรารู้แล้วน่าจะเป็นประเด็นเขาไลฟ์อยู่หรือเปล่า
อ่
อืม
ไม่ยุ่งเลย
า
อืม
ประชุมครับ
ค่ะ
นะเราก็อ่ะพี่จีจองตัวสามทุ่มครับพรุ่งนี้
อ่า
ไม่ยุ่งครับ
อ๋อก็คือไอ้ที่เบอร์นี้คือ
อืม
เขาให้โทรไปในขณะน่าจะนะ น่าจะนะ น่าจะโทรเข้าไปในขณะไลฟ์
อืม
เราก็เลือกว่าประชุมครับดีกว่า
อืม
ก็
ไม่ยุ่งดีกว่า
ไม่ได้ยุ่งอะไร
อืม
แล้วก็จองตัวสามทุ่มครับวันรุ่งขึ้น ไม่ยุ่งครับ อ่า
ก็เท่าที่เห็นในนี้ก็ไม่ไม่ได้มีการสนับสนุนให้คุยให้อะไรนะ
เนี่ยเขาบอกว่านี่พี่ไปงานจริงนะเนี่ยสงสารน้องเอาใช่ แล้วเขาก็เริ่มโทรมา
อืม
มีเบอร์ป่ะ มีเบอร์ป่ะ แล้วเขาก็พยายามถามหาเบอร์คุณกันกับทางพี่จีพี่จีก็บอกว่า
อืม
โดยมารยาทพี่จีไม่ให้ใคร คุณต้องหาเอง
อืม อ่าอ่า
คุณต้องหาเอง ไม่ใช่ว่าคุณจะแสดงความสำนึกผิดโดยผ่านทางพี่ไม่ได้ พี่ก็ซวยสิ
อ่า อ่า
เออเพราะขนาด
อืม
อ่า
พี่จีเองหาเบอร์ทางคุณกันยังผ่านทางน้องนักข่าวเลย บอก
อืม
อืมอืมอืม
น้องนักข่าวพี่มีประเด็น
ค่ะ
อยากจะคุยกับคุณกัน เท่านั้นเอง
ก็
อืมอืม
อืม
แล้วคนที่นั่งอยู่หลังกล้องอ่ะพี่รู้ไหมว่าเป็นใคร
เออไอ้ลูก
รู้ใช่ไหมเดี๋ยวกระซิบผมหน่อย
ลูก ลูกคู่เขาอะค่ะ
คือมันมีลูกคู่มันมีลูกมีลูกคออยู
ลูก่คู่ที่เป็นเสียงผู้ชายเนาะ
อืม
เออลูกคู่เนี่ยเดี๋ยวลูกคู่ต้องซะหน่อยนะผมว่านะใช่ไหมคุยเหมือนเหมือนรู้เหตุการณ์ด้วยกันน่ะทั้งสองคนน่ะนะสรุปสรุปพี่ยืนยันให้ผมหน่อยยายเนี่ยเขาเป็นอย่างที่พูดไหมตอจริงไหม
อ่า
ยายอ่ะทั้งคู่เลยแล้วกันนะยายเป็นคนน่ารักพร้อมกับแบงค์เหมือนกันจากการที่
อ่า อ่า
อืม
คุยกันนะครับ ยายแกก็พูดตามภาษายายอยู่แล้ว เราถามไป
อืม
แกก็ตอบมานะ จะเป็นข้อมูลจริงหรือไม่จริงก็อยู่สถานการณ์ตรงนั้นที่แกตอบ
อืม
ซึ่งเรารู้ข้อมูลอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นยายจะไปมีคำคำนั้นเนี่ยขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะมันแรง
อ่าค่ะ
อ่าอ่าอ่า
กับคนนี้เหรอเพื่ออะไรหรือไปยายจะไปโทษนะพูดเลยแล้วกันยายจะไปตอแหลกับ คนคนอื่นเพื่ออะไรอ่ะ
อ่า
อืม
อ่าอ่า
เออแค่นั้นเอง
ก็งานนี้
หลังจากนี้พี่เอามาทำงานด้วยไหมสนับสนุนไหม
ไม่ไม่อ๋อไม่บอกแล้วไงถ้าอินฟูสายขาวเราเราเราช่วยงานอยู่แล้วแต่ถ้า
อ่า
อืม
ถ้าอินฟูสายเทากับดำนี่คุณจีแอนตี้มาตั้งแต่ไหนแล้วไอ้เจ้าแบงค์รู้ดี
รอบหน้ามีร่วมงานกันไหมกับบางนาเนี่ยมีร่วมงานกันไหม
อะไรนะ โอ้พอเธอ
พอเถอะ
พอเธอแค่นี้ก็ก็ถึงบอกว่าทำให้คนเขา เดินไปไหนทุกคนก็ทักแล้วว่าไอ้ไอ้นี่เองเหรอ
อืมผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้หนุนหลังซึ่ง
เออ
ค่อนข้างเสีย
ก็ไม่รู้
เขาก็พูดมั่นใจไงพูดมั่นใจเขาบอกว่าเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่ส่งข้อมูลมาให้อะเราก็ฟังกันในข่าวว่าเห็น
อืม อ่าเออเออเออ
ชัดเจนใช่ไหม
ก็งานนี้ไม่รู้ว่าต่อที่ไหนนะ
อืม
อ่ะมีใครถามอะไรเพิ่มไหม มีใครอะไรเพิ่มไหม
อืม
เดี๋ยวนะ
อืม
ข้างใน กันไม่ติดใจแล้วเนาะกับ
ฮะ
ผู้ใหญ่
ติดใจไหมพอชี้แจงแล้วติดใจ
โอเคผมโอเคละเขากล้ามาไงเขายังโอเคส่วนผมเป็นคนแฟร์ๆอยู่แล้วนะถ้าเขากล้ามาบอกว่าเขาไม่ยุ่งด้วยแล้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้อยู่เบื้องหลังผมโอเค
อืม
นะที่เหลือก็ให้สังคมเขาเป็นคนตัดสินใจเอานะแต่สำหรับผมผมว่าโอเค
ก็ต้อง อ่าเดี๋ยวต้องบอกนะก็มีคนส่งข้อมูลมาเพิ่มเติม
ของของใครบางหน้าเหรอ
ได้
แต่ส่งให้ผมนี่โอ
เพราะว่าเขารู้ว่าว่าคนนี้เป็นคนตามอินฟูอยู่
้
ค่ะ
เหรอ
เขาเป็นคนที่ว่าให้เราคอยดูว่าอินฟูคอยใครไม่ดีอะไรยังไงเราก็จะเล่นเลยเนาะ
อ๋อมีข้อมูลเชิงลึกมานอกเรื่องนี้เหรอ
อืม
เอาละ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 
ได้เดี๋ยวขอนอกรอบ
รวบรวม
<laughs>
อย่างนี้ดิวะ
อย่างนี้ดู
นี่สุดยอดเอออย่างนี้ผมโอเคเลย
นี่
นะ
ก็ต้องยอมรับนะว่าพี่ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจเนาะ
ถูกต้องแสดงความบริสุทธิ์ต้อง
ใช่สิ
อืม
ต้อง
เพราะว่าอินฟูทุกคนรู้จักอยู่ว่าว่าว่าพี่จีเป็นใครเป็นสไตล์ไหนอยู่แล้วเขาเขารู้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
อืม
แม้กระทั่งไอ้เจ้าแบงค์เองต้องขอบคุณมากเลยนะว่าต้องขอบคุณน้องมันข้อหนึ่งว่าพี่หนูขอลงรูปพี่แค่รูปเดียวได้ไหมแต่หนูอยากลงมากกว่านี้เพราะรู้ว่าถ้าลงรูปคู่พี่ไปเนี่ยพี่เสียแน่
อืม อืม
น้องเขาคิดถึงขนาดว่าตัวเขาจะทำให้พี่เสียด้วยซ้ำเขาถึงขอลงรูปที่สอนอรูปเดียว นี่แหละถึงบอกว่ารักมัน แล้วก็อยากรู้ว่าเที่ยงคืนยี่แปดอ่ะใครโทรหา
อืม
นั่นน่ะสิสงสัยมากเลย
ใครโทรหา ใครโทรหายังติดใจอยู่นะตอนเนี้ย ถ้าเป็นแบงค์จริง
อืม
ถ้ารับ แบงค์แบงค์ไม่น่าจะเป็นอะไร
ลูกคู่ลูกคู่เดี๋ยวงี้เดี๋ยวผมเพิ่มเติมสองอันแล้วกันลูกคู่กับไอ้เคสอื่นน่ะนะเดี๋ยวเอาให้ผมหน่อย
อืม
อืม
ลูกคู่อ่ะได้ยินใช่ไหมในคลิปลูกคู่จะมีลูกคู่อยู่นะ
ตลอดนี่นะ
เออเอาดิโถลูกคู่เขาสนับสนุนอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
<chuckles> ผู้สนับสนุนเลยนะ
ผู้สนับสนุนนี่ใช่ไหม
อ๋อได้ได้ยินลูกคู่กันด้วยใช่ไหม
ลูกคู่มาโหลูกคู่เสริมทุกอย่างเลย
ได้ยินชัดเจน
เสริมเลยไม่มีเบรกเลยลูกคู่ นะ
ฝากไปบอกด้วยอ่ะเสียงชัดเจนเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาสิตอนนี้เขาเขาคงเกลียดแล้วล่ะ
<chuckles>
อ่าอะไรเขาส่งข้อความมาล่าสุดว่าไงผมขอดูหน่อยไหมล่าสุด
ได้ได้ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวอันนี้สลิปโอนเงินเดี๋ยวจะบอกว่าคืออะไร
อ่า
อ่าก็ถามเข้าไปเหมือนกันว่าไอ้คนนี้ใครเห็นเอาเอาโพสต์ไปลงเยอะอันนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรเนาะเขาก็จะโทรคุยปัญหาของเขาทุกวัน
อืม
อ่าแต่สิ่งหนึ่งที่ที่สองสามวันหลังที่มีข่าวหนักๆเนี่ย
อืม
ถามว่าสำนึกไหมก่อน
อืม อ่า
อ่า
แค่นั้นแหละ
สำนึกไหม
เออแค่แค่
ไม่เห็นขอโทษผมเลย
สำนึกไหมก่อนแต่อันนี้ต้องถามคุณกันก่อนนะวันนั้นเขาโทรไปเนี่ยเขาบอกคุณจะกันกำลังจะขึ้นเครื่องบิน
อ๋อ อ่า
อืม
อ่ากำลังจะโทรขึ้นเครื่องบินเขาก็บอกคุณกันคุยดีมากเลยเคลียร์กับคุณกันจบเรียบร้อยแล้ว
อ่า เคลียร์จบแม่งเคลียร์จบแม่งคนมั่วเลยผมบอกตรงนี้เลยนะครับทุกคน
เออ
ผมไม่คุยผมบอกเลยผมไม่คุยถ้าจะด่าผมในที่แจ้งแล้วจะมาคุยกับผมในที่ลับผมบอกว่าผมไม่คุย
อืม
นะผมไม่มีสวัสดีครับว่าไงครับท่านว่าไงครับไม่มีนะครับอ่าผมไม่มีคุยดีอะไรล่ะผมบอกว่าไม่ต้องอ้อมค้อมคุยกับผมอ่ะก็ถามชื่อคนนั้นคนนี้ผมไม่คุยนะ
อืม
อืม
คือจุดหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าว่าแย่ไปต่อไม่ได้แล้วทีนี้คือมาบอกว่า เอฟ ซี ถ้าผมควบคุมไม่อ่าควบคุมไม่ได้ให้ผมเลิกช่วยสังคมไปเถอะ
<chuckles> สำนึกตรงไหน
อ่าอยากรู้อย่างนั้นถามคุณกันหน่อยวันนั้นเขาบอกว่าเขาคุยคุณกันจบแล้วแล้วเขาบอกว่าเขาจะสารภาพผิดโดยที่เขาจะไม่ทำคลิปต่อโดยจะ
สำนึกตรงไหนอ่ะ
อืม
ไม่เล่าข่าวต่อเขาเขาพูดกับคุณกันจริงไม่จริง
เออ ไม่มีอ่ะ
วันที่โทรมาขอโทษ
ไม่มีอ่ะ
วันงานเผาอะ
ไม่มีอ่ะไม่มีสำนึกอะไรจะมา
นะ
อืม
ทำข่าวต่อแล้วไม่มีอ่ะบอกถามชื่อคนนั้นคนนี้ผมก็ไม่รู้จักหรอกใครบอกไม่รู้ผมก็บอกว่าไม่ต้องอ้อมค้อมแค่นั้นผมคุยไม่ได้ยาวด้วยแล้วก็ตัดสาย
อืมนะ
นะ
เป็นยังไงล่ะ
นะมันต้องมา
ก็
ไปใหญ่แล้วเป็น
เจอกันแบบนี้แหละมันมันต้องมาเจอกันอย่างนี้แหละมันถึงได้
ไปใหญ่แล้วนี่เห็นไหม เห็นไหม
รับรู้
เนี่ยเขาไม่ไม่เกี่ยวแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาไม่เอาแล้วเนี่ยใช่ไหมตัดหางแล้วอย่างเงี้ยนะก็ว่าไปถ้าผมบอกว่าผมไม่ติดใจผมมานั่งตรงนี้ทำอะไรล่ะ
ว่าไป
อืม
ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
แล้วมานั่งอยู่เนี่ยแจ้งความพอเดินเข้าไปก็แจ้งความแล้วไม่ติดใจได้ไงนะถาม
อืม
เอฟ ซี ที่ดูอยู่ยอมไหมล่ะ เอฟ ซี ผมบางคนนี่บอกว่าถ้าผมไม่ไม่เอาเรื่องนี่เขาเลิกติดตามผมเลยนะ
อืม
บางคนเนี่ยใช่ป่ะ
เช่นกันเช่นกันอินฟูบางสายก็บอกว่าพี่จะกางปีกปกป้องเขาเหรอผมเออบอกไม่เกี่ยวกับพี่แล้วถ้าพี่ไม่เอาเรื่องเขาพวกผมก็ไม่ยอมนะพี่
เออ ไม่ได้
อื
อ่าอย่างเงี้ยเป็นต้น
ม
อืมนะ
อ่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวด้านในอืมฮะยาวไหมเดี๋ยวให้ทนายรถนำเข้าไปก่อน